สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้มา พบกับไก่ชาววังครับแล้วนะครับ ช่องไก่ชาววัง วันนี้มีเมนู เมนูตำ ตำขนุนหรือตำมะนุนนะฮะ ก็คือว่า อ่า ปีใหม่เมืองมาเนี่ยยังไม่ได้กินมะนุนเลย ก็คือมันเป็นเคล็ดนะครับของคนเหนือก็คือว่า ปีใหม่เมืองจะต้องกินแกงมะนุนหรือตำมะนุน อ่า ยังไม่ได้เนี้ยเลยวันนี้ก็ขอโอกาสมาเนี้ยตำมะนุนเนี่ยกันนะครับ นี่ก็มาพอเลย นี่เอาห้อง อ่ากับมีมะนุนนะครับ นี่มะนุนนี่เอาไปต้มมาแล้วเด้อ ต้มให้สุกเลยนะครับ อันนี้ซอยใหญ่ไปหน่อย ต้มให้สุก อ่า เดี๋ยวเราจะพาละยกเอาแก่นออกแก่นเบานะครับ มะนุนนี่ แล้วก็มี น้ำพริกก็จะมีกระเทียม พริกข่านะครับ นี่ แล้วก็กะปิ กะปินี่เอาไปจี ฮาหรือปลาร้าเนี่ย ปลาร้าเอาไปมกก่อนนะครับ เอาไปมกไฟให้มันหอม กะปิกะจีนะ แล้วก็ มะเขือส้มนะครับ นี่มะเขือส้มเดี๋ยวเราใส่ตัว อันนี้สูตรผมนี่จะใส่หมูเลยนะครับ หมูเดี๋ยวเราไปทอดก่อน หมูนี่เราไปทอดทอดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาใส่ตัวทีหลังเดี๋ยวมาติดตามกันว่าเราเนี้ยจะได้ อันนี้เดี๋ยวกระเทียมนี่เอาไปเจียวนะฮะ เจียวแล้วโรยหน้า อ่า ไอ้พวกนี้ก็คือโรยหน้านะนะ พวกไอ้ใบมะกรูดหั่นฝอยเนี่ยนะ ใบมะกรูดหั่นฝอย อ่า ต้นหอมผักชีพวกนี้นะครับ อ่า มาติดตามกันเลยครับ เอาละครับ มาใส่เกลือไปแล้วนะครับ นี่ ตำไปเลย ตำให้ละเอียด อันนี้พริกของครัวแล้วครับ ตำง่ายนะครับ ใส่ไปเลยครับ ถ้าท่านใดมักเผ็ดก็ใส่นักๆเลยครับ พริกอ่ะ นี่ เอาละครับ ละเอียดแล้วกะปิใส่ไป อ่า กะปิจีนะครับ ใส่ไปเรียบร้อย ไป นี่ ปลาร้า ปลาร้าไปหมกไฟมานะครับ หอมๆเลยนะครับ กินสุดยอด แหมนี่แล้วเราก็ตำไปครับ ตำให้เข้ากันนะพี่น้องเลย โอเค เรียบร้อยแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอามะนุนมาตำนะครับ เอาครับ นี่มะนุนนี่เราจะ เอาเอาแกนกลางนี้ออกนะครับแกนกลางบ่เอาเด้อมันแข็ง กินมาได้ เอาเฉพาะ เอาเฉพาะตั้งข้างมันเนี่ยนะครับ นี่นี่ เดี๋ยวเอาลงไปตำ นี่ใส่ไปเลย ไว้ให้ย่อยเห็นหน่อยครับจะได้ตำง่ายๆ นี่ แกนมันมาเอาเลยครับ แกนมันออก เอ๊ะมันนุ่นแกนนี้สีจะ เริ่มมีเม็ดแล้วครับแต่จะให้ดีนี่ต้องมาหนุนอ่อนๆนะครับ เอาละครับเสร็จแล้วก็ ตำไปนะครับ ตำให้ มันละเอียดให้น้ำพริกมันเข้ากันนะครับ พี่น้อง นี่ ไปเรื่อยๆ ตำให้น้ำพริกมันเข้ากับ ขนุนนะครับ นี่ โอเคครับนี่ตำเข้ากันแล้วละเอียดแล้วนะครับ นี่ก็ละเอียดแล้วโอเค นี่ มะเขือส้มมะเขือเทศ ลงไปบดเลยเลยครับ นี่ อันนี้บางคนเพิ่นก็ กินแบบไม่ต้องเอาไปผัดนะครับ แต่สูตรไก่ชาววังเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาไปผัด ผัดแล้วมันจะหอมครับ นี่ โอเค นี่ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวเอาไปผัดเลยครับ นี่นะครับ หมูนี่เดี๋ยวเราทอดนะครับทอด ทอดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดตัว บะหนุนนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะผัดนะฮะเอาน้ำมันที่เจียวกระเทียมนี่แหละครับน้ำมันเก่าที่เจียวกระเทียม นี่ผัดเลย โอ้โห ผัดแล้วมันจะหอมครับ นี่พี่น้องดู ถ้าเอามาผัดมันจะหอม แต่บางคนเพื่อนก็บผัดนะครับก็จะ อันนี้เลยตำเสร็จแล้วเพื่อนก็กินเลยชอบใครชอบมันนะครับแต่ผมชอบแบบนี้มาผัด จริงๆแล้วมันก็ต้มสุกแล้วล่ะ แต่ผัดเพื่อให้มันหอม ปรุงรสด้วย ผงชูรส นิดหน่อย โอ้โหหอมแล้วครับ นี่เสร็จแล้วหมูที่จะทอดคลิป ลงไปผัดโตเลยครับ สูตรนี้ไม่หวงสูตรนะครับไปทำได้เลย รับรองครับ บ่ผิดหวังครับ โอ้มันมันหอมครับมันผัดแล้วมันหอมขึ้นมาทันที เดี๋ยวชิมรสชาติหน่อย อืม โอเคแล้วครับ น้ำปลาต้องใส่แล้วครับเมื่อกี้น้ำพริกผมใส่เกลือไปแล้ว โอเคเลยครับ ไหนชอบเค็มก็เติมปรุงเอาปรุงคนเดียวด้วยครับ โอเคครับเรียบร้อย มาพี่น้องพี่น้องได้เวลามาชิมกันละโอ้โหหลังหิวข้าวพอดีเลยครับ นี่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 สีสัน อืมโอดคำใหญ่ๆกับพริกเลยนะครับ อืม อืมพริกทอดเหมาะ ไข่มักเผ็ดอ่ะ อืม นี่โอ้กำใหญ่ๆเลย นี่ กินกับพริกทอดเข้ากันดีข้างนะครับ พริกทอดมันจะหอม เข้ากัน ตำขนุนนี่นะครับก็คือ ปีใหม่เมืองอ่ะ มันจะเหมือนกับว่าเป็น เป็นเคล็ดเป็นอะไรอย่างของคนเฒ่าคนแก่นะฮะเปิ้นจะเอามาตำห้องเอามาแกงห้องส่วนใหญ่เปิ้นจะไปแข่ง อันนี้ผมเอามาตำปีใหม่ผมยังไม่ได้กินตำขนุนหรือแกงขนุนเลย คนเฒ่าคนแก่เปิ้นบอกว่าปีใหม่เมืองเตื้อให้กินเตื้อ ครั้งหนึ่งเออมันจะได้หนุนนำไปตลอดทั้งปีเราก็ต้องเจือกกับโบราณเปิ้นไว้นะครับมาเสียหลายครับ เพื่อนๆไปยักมองนะครับมันยากเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกินกับ หมูหมูที่ทอดตะกี้เอามาผัดด้วยครับนี่ มันจะเข้ากันนะครับหมูทอดเอามาผัดด้วยเนี่ย เข้ากันเลย โอดกำใหญ่ๆเลยครับ กับกับพริกทอดเลย เหมาะครับ ครับ เพื่อนๆก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่เข้ามาเพื่อนๆที่แวะเข้ามาดูมาพอก็ถ้าชอบก็กดกดติดตามตัวนะครับกดติดตามแล้วก็กดหูกระดิ่งตัว เพื่อเขาจะมี อะไรอย่างที่ว่าเตือนหรือว่าคลิปใหม่ๆที่เราลงไปหรือเมนูอย่างเด็ดๆนะครับ ครับเป็นกำลังใจกันตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ สร้างสรรค์เมนูดีๆหรือคลิปดีๆต่อไปนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้ารอชมว่าจะมีอย่างเด็ดๆนะครับ ครับสวัสดีครับ